บางทีเราจะชอบพูดว่า คืนนี้หลับสนิทมากไม่ฝันเลย แปลว่าดีหรือไม่ดีคะคุณหมอเพราะว่า REM sleep ก็สำคัญ
การที่เราจำความฝันได้เนี่ยไม่ดีนะฮะเพราะว่าถ้าเราจำความฝันได้บ่อยๆและฝันซ้ำๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของ
อ้าวเหรอคะ
dementia เรื่องของสมองเสื่อมได้
อ้าวเหรอคะ
นะฮะอย่าลืมว่า ความฝันของเราเนี่ย มันเกิดในช่วงของ REM sleep เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ไอ้ช่วงของ REM sleep เนี่ยเป็นการถ่ายเทความทรงจำความทรงจำไหนที่เราไม่ได้มีคุณค่าที่จะจำมันก็จะหายไป
ค่ะ
เพราะว่าเรามี memory ที่จำกัดอยู่
แล้วสมองเราจะแยกได้เหรอว่าต้องจำหรือไม่จำเรื่องอะไร
เรามี AI อยู่สมองก็ขึ้นกับว่าเราโปรแกรมสมองเราไปยังไงในอดีตนะฮะ
เออ ก็คือเราก็ต่างคนก็ต่างมีอัลกอริทึมของตัวเองเลือกว่าจะจดจำเรื่องอะไร
ใช่ใช่ ซึ่งตรงนี้เนี่ย meditation อาจจะไปช่วยได้คือความมีสติ
อื
ใช่ไหมฮะถ้าคุณฝึกทุกวันมีสติอยู่ทุกวันคุณก็อาจจะรู้ว่าสิ่งที่ไหนควรจะจำสิ่งที่ไหนควรจะลืม
ม อ๋อถ้าจำความฝันได้นี่คือไม่ดี
ไม่ค่อยดีนะฮะใช่
อืม แต่ว่าตื่นมาปุ๊บแล้วจำได้ว่าเมื่อกี้ฝันเรื่องอะไรแต่ว่าพอตกบ่ายแล้วลืมอย่างเงี้ยเป็นไปได้
ไม่ต้องตกบ่ายนะฮะแค่ครึ่งชั่วโมงก็ไปแล้ว <laughs> ไม่น่าจะรอดนะครับถ้าเจอเลขเด็ดอะไรขึ้นมาต้องรีบจดเลยนะครับ
อืม